สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Rosie Joe's นะคะ ก็คือว่าเป็นร้านเป็นแบบสไตล์แบบอเมริกันคาเฟ่นะคะ ภายในก็แต่งเป็นแบบ chicken chicken ไก่ไก่อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นร้านแบบ country country นะคะ นี่ค่ะก็จะมีลูกกงลูกไก่ Don't worry that ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงหน้าตาอาหารนะคะ พามาทานนะคะ นี่ค่ะ What how much this one six ninety-nine นะคะ Four piece of chicken นะคะ แล้วก็มากับอีกข้าวโพดแล้วก็ potato mashed potato แล้วก็ขนมปังนะคะหกเหรียญเก้าสิบเก้า เป็นเงินไทย เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด สองร้อยสิบ บาท ถูกมาก มาดูสลัดของพี่นะคะ เป็น chicken grill salad อยู่ที่ ห้า เหรียญนะคะ ไม่แพงเลยค่ะ cheap มาก ๆ ค่ะ โอเคนะคะ สังเกตฝ่ามือค่ะ ไม่หมดค่ะ โอเคค่ะ ขอตัวไป Thank you. No, thanks. ขอตัวไปทานก่อนนะคะ นี่ค่ะน้องโตโต้มาด้วยวันนี้สวยไหมไหมนี้ โอเคนะคะ บ๊ายบาย ค่ะนี่ก็เป็นหน้าตาของบลูเบอรี่พายนะคะ เป็น homemade น่าทานมากเลยค่ะ แน่นเนืองไปด้วยบลูเบอรี่ค่ะดูความหนาของมันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพีชนะคะ เป็นฤดูของพีชค่ะ น่าทานมาก เห็นไหมคะ สามียังทานอยู่เลยค่ะ แบบว่าเป็น finger food นะคะ ฝากถึงคน ฝากถึงคนน้องๆไทยๆนะคะ คนไทยนะคะ ที่อยู่เมืองไทยไปทาน เค เอฟ ซง เค เอฟ ซี อะไรก็ช่าง ทานไก่นะคะ มันเป็น finger food ค่ะ เราหยิบขึ้นมาได้นะคะ เราไม่ต้องใช้มีดใช้ส้อมนะคะจำไว้นะคะ ต้นตำรับเขาใช้มือทานกันนะคะ คนไทยไม่ต้องดัดจริตนะคะ โอเคนะคะ รู้เรื่องนะคะ เคล็ดลับง่ายๆการกิน เค เอฟ ซี ที่อร่อยให้เป็น finger food นะคะ ใช้มือนะคะ ไม่ต้องใช้ช้อนส้อมนะคะ เขามีอ่างล้างมือให้ล้างนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย